มาต่อคลิปกันเลยครับ เมื่อเรา ผึ่งเขาแห้งแล้วครับ เราก็เก็บไว้ใส่ในถุงครับ ไว้ใส่ในถุงนะครับ แล้วก็เราจะ มาแยกเจ้าตัวนี้ครับ จากตัวนี้ทีละคู่ละคู่ครับ ถ้าเราใส่ปนกันนะครับ เพราะว่า เต็นท์หนึ่งหลังมันก็จะมี เขาใช้กากบาทแบบนี้ครับ ทีนี้เราเอามาปนกันปั๊บเวลาเราไปใช้งานปั๊บสายมันจะ ติดกันครับ มันก็ทำให้เรา ใช้งานยากขึ้นครับ วันนี้วิธีใหม่ครับ เราก็มาแยกเขาครับ แยกเขาให้ นี่ต้องใช้นี่แบบนี้ครับ ผูกเข้าไปเลยครับ นี่ มัดหัวไว้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันแตกครับ ถ้าเกิดเราจะใช้หน้างานเราก็เอาคัตเตอร์ไปด้วยนะครับ เพื่อว่าเราจะได้แยก พวกนี้ไว้ใช้งานนะครับ แยกเป็นชิ้นๆเล็กชิ้นน้อย นี่พออยู่เราอยู่ในเมืองก็ไม่ต้องแยกครับ เราผูกหัวไว้ก่อนเผื่อเขาจะแตกครับ ผูกอย่างนี้ครับ นี่ครับ ผูกไว้อันเดียวก็ได้ครับ นี่ครับ อย่างนี้เขาก็ไม่แยกออกจากกันนะครับ สำเร็จครับ นี่ครับ สอดเข้าไปอย่างนี้ครับ มันต้องมีถุงเนาะถุงของเขาใช่ นี่ถุงของเขาครับ เดี๋ยวผมต้องเช็คดูว่า ในถุงนี่มีหรือเปล่านะครับ เพราะว่า เราต้องไล่เช็คครับ ว่า มันมีหมุดไหมครับอันนี้มีหมุดก็หมุดใครหมุดมันนะครับ เดี๋ยวก่อนครับว่ามันข้างในมันมีอะไรกันบ้าง ติดอยู่ข้างในนะครับ อะไรก็ไม่รู้ครับเห็นข้างในเนี่ย นิ่มๆมองไม่เห็นมันเล็ก มือสอดเข้าไปก็ไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ เรามาเช็คดูครับ ถอดออกก่อนครับว่ามีอะไรครบไหมครับ ครบไหม นี่ครบเป็นคู่ใครคู่มันครับมาต้องเช็คครับ เช็คเป็นคู่เป็นคู่ใส่เข้าไปครับนะครับ เราผูกนี่ก่อนครับ เพราะว่า เวลาเราไปใช้งานจริงๆเราจะได้สบายครับ บางครั้งไปหน้างานครับ <laughs> ถ้าไปตอนไปถึงที่หน้างานหมายความไปถึงที่แหล่งท่องเที่ยวมันเข้าไปประมาณสัก ถึงนู่นประมาณ 3-4 โมงนี่ก็ยังดีครับเรายังมองเห็นถ้าเกิดเราเข้าไป6 โมงเย็นนี่แทบไม่เห็นแล้วครับหน้าหนาวนะครับ เนี่ยถ้าเรา กลับมาบ้านแล้วครับเราก็ต้องมาทำแบบนี้ครับวันนี้ก็ทั้งวันแล้วครับ ผมไล่ ซ่อมพวกขาเขาครับ นี่ขาก้านพวกนี้ครับอัดกาวครับอัดกาวด้านหัวไม่ให้เขาหลุดนะเหล็กพวกนี้นะครับ หัวสุดท้ายเนี่ยนะครับหัวสุดท้ายเนี่ยนะครับ เนี่ยหัวสุดท้ายเนี่ยครับที่มันจะไปแทงกับ อะไรรูของผ้าใบนะครับจากตรงนี้นะครับต้องอัดกาวไว้ครับ ก็เป็นกาวพวก ไม่ใช่กาวร้อนนะครับเป็นกาวยางอีกอย่างครับ หรือว่าถ้าไม่มีก็กาวร้อนก็ได้นะครับแต่ผมไม่ใช่กาวร้อนหรอกครับ กาวอีกประเภทหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมไปหาให้ดูครับ ผมไปเก็บไว้ครับ เดี๋ยวก่อนนะครับรอสักครู่ครับ นี่ครับ กาวแบบนี้นะครับที่เขาผสมนะครับกาวแบบนี้ครับ มี2หลอดนะครับ มันเหนียวเดียวครับ ใช้งานประเภทนี้ต้องใช้แบบนี้ใช้กาวร้อนใช้กาวร้อนมันไม่แน่นเท่าไหร่ครับเจ้าตัวนี้มันมีความหนืดครับความเหนียว เอาไปกัน แต่เป็นคู่เป็นคู่ครับ ถ้าเราไปหน้างานเราก็สบายแล้วครับทีนี้นะครับ จัดเป็นคู่เป็นคู่ วันนั้นผมไปโอ้โหครับ อีลุงตุงนังครับ เพราะว่า เพื่อนยืมไปใช้แล้วก็ ใส่ถุงมาแล้วโอ้โหท่านผู้ชม มีทั้ง อะไรอะ พวกดินนะครับพวก ใบหญ้านะครับ นี่ครับเราก็ ซ่อมครับช่วงนี้ก็ฤดูหนาวครับ เวลาเราไปไหนก็ จะได้รวดเร็วครับ ตอนเราขากลับมาก็เวลาเรารื้อ เต็นท์ก็ไม่ต้องรีบหรอกครับ รื้อเต็นท์นะครับหรือการรื้อเนี่ยก็สำคัญครับบางครั้งเรา รีบๆนี่เสาอย่างนี้เขาจะหักนะครับ นี่ครับเอาไว้อย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็จะ เช็คทุกอย่างครับเอาเข้าเหมือนเดิม เสียบเรียบร้อยครับทีนี้เรียบร้อยแล้วต่อไปนี้ก็เรามา จับเป็นคู่กัน เอา เราจะแพ็คนี่เข้าไปก่อน อันนี้คือหลักหมุดครับหลักหมุดในการหลักหมุดนั่นคงจะเข้าใจแล้วเนาะหลักหมุดคืออะไร <laughs> นี่ครับ นี่นะ มีกี่ตัว อันนี้ก็ หลักหมุดก็หักไปบ้างนะครับนี่ครับหักไปยังไม่ได้อันนี้ยังไม่ได้ซ่อมนะครับผมนะ ยังมาจำเป็นจะได้ซ่อม งานวันนี้ก็ยังเดี๋ยวเขาเช็คดูก่อนนะครับ ว่าหลักหมุดเราครบไหมนะครับ เกินอะไรหรือเปล่าบางครั้งก็เวลาเก็บก็มาปนกันครับ มีกี่อันอันนี้ยังไม่เดี๋ยวต้องซ่อมนะครับ กี่อันกี่อัน 1 2 3นี่คดนี่ฮะคดนี่จะต้องซ่อม3 1 2 3 4 5 6 7 8 8อัน นี่เท่าไหร่อันนี้มันหักครับ 1 2 3 4 5 6 7 8เอา เจ้าตัวนี้ยังใส่ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราต้องซ่อมนะครับต้องเชื่อมนะครับตู้เชื่อมมาแล้วครับนี่ครับ ตู้เชื่อมมาแล้วเดี๋ยวต้องซ่อมเชื่อมนะครับ มันมีงานนะครับวันนี้เกือบทั้งวันแล้วครับเต็นท์2ตัว <laughs> เต็นท์2ตัวเล่นทั้งวัน <laughs> เอาเป็นว่า แยกก่อนนะครับ ไอ้เจ้าที่คดนี่เราเขาก็มาเอาค้อนตีเอาครับ สรุปแล้วก็ยัง ไม่เสร็จดีเนาะ เอาเป็นว่า เจ้าตัวนี้ไปนี่ก่อน เอาตัวนี้ใส่เข้าไปก่อนเนาะ เอาไหนที่สำเร็จก็ใส่เข้าไปก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันเจ้าตัวนั้นก็เดี๋ยวจะทำครับ วันนี้เย็นแล้วครับเวลาประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวดูก่อนครับ จะทันหรือเปล่า 12 นาฬิกา12 14 2 โมงเย็นครับทันอยู่ครับ นี่สำเร็จนี่สำเร็จ นั้นแล้วก็เราก็ ใส่ เจ้าตัวไหนไปก่อน อย่าเพิ่งใส่เนาะเรา ถ้าจะใส่ก็ใส่ให้พร้อมกันเลยเนาะน่าจะดีเนาะ อันนี้ต้องอันนี้ไม่ได้นะอันนี้อันไหนสำเร็จอันนี้สำเร็จก็เข้าไป อันนี้โอเคละ แต่เจ้าตัวนี้ก็ต้องอันนี้อะไรมีอ๋อในตอนเย็บครับ นี่ต้องเย็บ นี่ครับ เขาเริ่มปีแล้วครับเดี๋ยวต้อง ใช้เข็มเย็บ เอาเนี้ยเข้าไปก่อน อันนี้เข้าไปก่อนเนาะ อันไหนเสร็จให้เข้าไปก่อนมา นี่เสร็จแล้ว อันนี้ก็สองเส้นเอาเข้าไปก่อน อันนี้เข้าไป เสร็จเรียบร้อย เจ้าตัวนี้ยังไม่เสร็จเอาตัวนี้เข้าเอาตัวนี้เสร็จยัง จากตัวนี้เสร็จก็เอาเข้าไปเดี๋ยวอันนั้นเราสอดไว้ด้านในก็ได้เนาะ ผมว่า เอา8อันเข้าไปก่อนเนาะเอา8อันที่ดีๆเข้าไปก่อนเอาไอ้ส่วนที่ซ่อมเราก็ว่ากัน อันนี้ซ่อมเอา นับเข้าไป1 2 3 4 5 6 7 8นี่เท่าไหร่1 2 4 6 8อ้าวชุดนี้ดีเลยอ้าว เข้าไปคือเราจะได้ทำงานให้มันเสร็จลุล่วงไปเป็นชุดๆไป อันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะอ้าว มีอะไรอีก จริงๆไอ้เจ้าตัวนี้มาอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ ยัดเนี่ยเข้าไป <laughs> คือไม่ได้เนาะ โอ้อะไรมันมีเยอะแยะละครับท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อน มี4ตัว4ตัวคนละเรื่องแล้วนี่ อ๋อเจ้าตัวนี้อยู่เจ้าตัวนี้ เอา มันเจ้าตัวนั้น เอา ตัวนี้ก็เสร็จลุลงไปด้วยดีหรือมันต้องใส่ตรงนี้ใช่ไหม จุดนี้เสร็จเรียบร้อย ชุดนั้น เสร็จไปหนึ่งชุดครับ ไอ้ชุดนั้นเรารอซ่อม สุดยอด เสร็จไปหนึ่งตัว วางไว้ เดี๋ยวเรามาซ่อมตรงนี้ก่อนครับ อึบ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  เวลาไปหน้างานแล้วครับเวลาตีนะครับ คนเรามันตีไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยหักมาดีเขาที่เก็บมานะครับ เวลาตีก็ตีแบบนี้ครับตีเขาด้านนี้นะครับ แต่ถ้าตีแบบนี้หักครับ มันไม่เหมือนกันนะครับคือคนเอาไปใช้นะครับไม่เหมือนกัน ตีแบบนี้มันก็หักครับตีปลายนี่ครับต้องตีเขานี่ด้านนี้ครับ ตอกเข้าด้านนี้นะครับ เวลาไปก็ต้องหา ถ้ามีก็ขอไม้ก็ได้ครับไม้ท่อนก็ได้ตีเอาครับหรือท่านั้นก็ไปทั้งทีเราก็หาพวก ค้อนเหล็กไปด้วยนะครับนี่ค้อนเล็กไกลครับต้องค้อนเบอร์ใหญ่นะครับขนาดไหนครับ นี่คือเราเวลาเราเข้าไป ท่องเที่ยวนะครับเราต้องเตรียมพร้อมทุกเรื่องนะครับ พร้อมไปถึงเรื่อง ยาท้องเดินนะครับยาแก้ท้องเดินพวกนี้นะครับ ท้องร่วงท้องเดินเนี่ยต้องพกไปด้วยนะครับ แก้ท้องเดินแล้วก็พวก อะไรพาส